ไพ่ยิปซีพลังจิตใต้สำนึกของคุณค่ะ มาดูกันนะคะว่าเร็วๆนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ จิตใต้สำนึกมีพลังสามารถเรียกในสิ่งที่เราปรารถนามาให้เราได้ค่ะ คุณเป็นคนน่ารักนะคะ มีคนรักคุณมากมาย คุณเป็นที่รักของพระเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดค่ะ ท่านจะมอบพรให้คุณมีสุขภาพดี อายุยืนยาว และแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง มีความสุขใจอย่างมาก และยิ่งคุณทำบุญมากเท่าไหร่ สิ่งดีๆก็ยิ่งเกิดขึ้นกับคุณมากเท่านั้นค่ะ คุณเป็นคนทำงานเก่งนะคะ ขยันทำงานแล้วก็มีความสามารถเฉพาะทางในอาชีพของคุณที่จะทำให้คุณเนี่ยร่ำรวยเงินทองมากมายมีเงินเก็บนะคะ คุณเนี่ยมีคนรักนะคะ คุณจะมีครอบครัวที่มีความสุข มีคนรักคุณมากมาย มีคนจริงใจกับคุณมากมาย เพราะว่าคุณแผ่พลังความเมตตาและความจริงใจให้คนอื่นก่อนค่ะ คุณจะมีโชคมหาศาลนะคะ ได้อสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ร่ำรวย มีเงินแสนเงินล้านค่ะ ในบั้นปลายคุณจะเป็นเศรษฐีและเศรษฐีนีนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นพลังงานของคุณ นี่เป็นคำทำนายของคุณแล้วแล้วก็ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วแชร์กระจายออกไปในช่องทางต่างๆ ให้มากที่สุดนะคะ ในช่องทางที่เขาต้องการรับพลังงานของคุณ และถ้าคุณอยากเจออาจารย์อีก ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอให้คุณนะคะ พบแต่สิ่งดีๆและร่ำรวย อายุยืนนานสุขทั้งกายสุขทั้งใจตลอดไปค่ะ